ข่าวเด่นวันนี้ค่ะ เพราะการประกันภัยเป็นสิ่งที่จำเป็น ดังนั้นในวันนี้ กลุ่มเยาวชนประกันภัยได้ลงพื้นที่เผยแพร่ความรู้เรื่องการประกันภัยให้กับผู้คนในชุมชน ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีค่ะ สงสัยเรื่องประกันภัยสายด่วน คปภ. 1186 ค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งอย่างพี่อะไม่ต้องพึ่งคปภ.ละมั้ง UFO อย่างนี้มันชนแล้วหนีนี่หว่า แล้วใครจะช่วยผมได้บ้างล่ะเนี่ย
คปภ. ให้คำปรึกษาคุณได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเล็กหรือใหญ่ หากคุณทำประกันภัยไว้ ในกรณีที่เสียชีวิตจะได้รับความคุ้มครองสูงสุด 500,000 บาท กรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง ได้ความคุ้มครองสูงสุด 500,000 บาท กรณีสูญเสียอวัยวะ ได้รับความคุ้มครองสูงสุด 200,000 ถึง 500,000 บาท และกรณีที่บาดเจ็บได้รับความคุ้มครอง 80,000 บาท ค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลวันละ 200 บาท ไม่เกิน 20 วัน ไม่ว่ากรณีได้รับบาดเจ็บ สูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพ หรือเสียชีวิตทุกกรณี ได้รับการคุ้มครองแน่นอนครับ ขับขี่ปลอดภัย ไว้ใจ คปภ.